Tesla Model Y Refresh โฉมปี 2025 เปิดตัวพร้อมเปิดขายในไทยเป็นที่เรียบร้อย และนี่คือ 10 ข้อที่คุณต้องรู้หากคุณกำลังเล็งเจ้ารถคันนี้ไว้อยู่ จะมีอะไรบ้างไปดูกันเลยครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง geneman กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับช่วงยีนยานยนต์ซึ่งเป็นช่วงที่เราจะพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องรถนะครับ ก็เปิดตัวอย่างเป็นทางการทั่วโลกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากที่มีข่าวและรูปหลุดมานานสำหรับเจ้า Tesla Model Y Refresh โฉมปี 2025 Codename Juniper นะครับ ซึ่งนอกจากจะเปิดตัวแล้วเนี่ย ยังเปิดขายในบ้านเราแล้วด้วยนะครับ เรียกได้ว่าไวมากจริงๆนะฮะ โดยตัวที่เปิดขายตอนนี้ก็พิเศษมากๆเลยนะครับ เพราะว่าเป็นตัว Launch Series ด้วยนะครับ เชื่อได้ว่าหลายๆคนคงต้องกำลังเล็งเจ้า Tesla Model Y Refresh ไว้อยู่แน่นอนนะฮะ และถ้าหากคุณเป็นหนึ่งในนั้นเนี่ย ก็ต้องดูคลิปนี้ให้จบเลยนะครับ เพราะเราจะมาพูดถึง 10 ข้อที่คุณต้องรู้เกี่ยวกับเจ้า Tesla Model Y Refresh จะมีอะไรบ้างไปดูกันเลยครับ ข้อแรกดีไซน์ใหม่หมด ถึงแม้เจ้า Tesla Model Y Refresh จะเป็นตัว Facelift นะครับ แต่ก็ได้รับการดีไซน์ใหม่ทั้งคัน ไม่ว่าจะเป็นภายนอกภายใน อย่างภายนอกนะครับ ก็จะได้ไฟหน้าแบบใหม่ที่เป็น Daytime Running Light แบบแถบยาว พร้อมไฟหน้าแบบ 2 ชั้น ไฟท้ายก็เป็นไฟท้ายดีไซน์ใหม่เป็นแบบแถบ LED บาร์คาดยาว ในส่วนของล้อที่มากับรถก็เป็นล้อขนาด 19 นิ้วลายใหม่ลาย Cross Pro นะครับ ซึ่งสามารถอัปเกรดเป็นล้อ 20 นิ้วลาย Helix 2.0 ได้โดยเพิ่มเงิน 80,000 บาทนะครับสำหรับภายในก็ได้รับการออกแบบใหม่เช่นกันนะครับ โดยจะมาพร้อมเบาะนั่งคู่หน้าดีไซน์ใหม่ ไฟสร้างบรรยากาศในห้องโดยสาร Ambient Light หน้าจอกลางแบบสัมผัสขนาด 15.4 นิ้ว และจอสัมผัสขนาด 8 นิ้วสำหรับผู้โดยสารตอนหลัง ข้อ 2 ฟีเจอร์ใหม่มากมาย เจ้า Tesla Model Y Refresh นั้นมาพร้อมฟีเจอร์และออปชันใหม่ๆ มากมายที่ช่วยอำนวยความสะดวกแก่ผู้ใช้งาน เช่นเบาะหลังพับได้ด้วยระบบไฟฟ้า ปรับปรุงระบบเชื่อมต่อเพื่อเพิ่มระยะให้กับกุญแจโทรศัพท์ มี Blind Spot ที่กระจกมองข้างและแสดงภาพบนหน้าจอ มีกล้องด้านหน้าที่รับการปรับปรุงการมองเห็นที่ดีขึ้น ห้องโดยสารเงียบขึ้นจากการใช้กระจก Acoustic Glass ที่ได้รับการออกแบบมาเป็นพิเศษ ตัวถังใหม่ที่ลดจำนวนชิ้นส่วนลงจาก 70 ชิ้นเหลือ 1 ชิ้น ทำให้ช่องว่างน้อยลงการขับขี่จึงเงียบขึ้น ระบบกันสะเทือน ล้อและยางปรับปรุงใหม่ทำให้เกาะถนนมากขึ้น ขับขี่นุ่มนวลขึ้น จึงทำให้เงียบขึ้น นอกจากนี้ยังมีการปรับปรุงพวงมาลัยให้ตอบสนองดีขึ้น และฟีเจอร์ที่หลายๆคนน่าจะชื่นชอบคือยังมีก้านไฟเลี้ยวอยู่นะครับ ไม่ได้เปลี่ยนไปใช้เป็นปุ่มที่พวงมาลัยแบบในโมเดล 3 นะฮะ ข้อ 3 เป็นรุ่น Launch Series สำหรับ Tesla Model Y Refresh ที่เปิดให้จองในตอนนี้จะเป็นรุ่น Launch Series ทั้งหมดนะครับ ซึ่งรุ่น Launch Series นั้นจะเป็นรุ่นพิเศษที่ทำขึ้นมาเพื่อเฉลิมฉลองการเริ่มต้นการผลิตของเจ้า Model Y Refresh โดยฟีเจอร์พิเศษที่ได้เพิ่มมาจะมีดังนี้ครับ ป้ายสัญลักษณ์ Launch Series ที่ฝากระโปรงหลัง โลโก้ Launch Series ที่คอนโซลกลางบริเวณ Wireless Charger โลโก้ Launch Series ที่ขอบประตูรถ และสัญลักษณ์ไฟส่องพื้น Launch Series ข้อ 4 มิติตัวถัง เจ้า Tesla Model Y Refresh มีความยาว 4,790 มิลลิเมตร กว้าง 1,982 มิลลิเมตร สูง 1,624 มิลลิเมตร ระยะฐานล้อ 2,890 มิลลิเมตร ระยะต่ำสุดจากใต้ท้องรถถึงพื้น Ground Clearance 167 มิลลิเมตร พื้นที่เก็บสัมภาระด้านท้าย 2,138 ลิตร น้ำหนักตัวรถในรุ่น Rear Wheel Drive อยู่ที่ 1,921 กิโลกรัม และน้ำหนักตัวรถรุ่น Long Range All Wheel Drive อยู่ที่ 1,992 กิโลกรัม ข้อ 5 ขุมพลัง เจ้า Tesla Model Y Refresh ตอนนี้ได้มีการเปิดตัวมา 2 รุ่นด้วยกันนะครับ คือรุ่น Rear Wheel Drive และรุ่น Long Range All Wheel Drive โดยในรุ่น Rear Wheel Drive จะมาพร้อมมอเตอร์ไฟฟ้า 1 ตัวที่ล้อคู่หลัง ให้กำลังสูงสุดที่ 347 แรงม้า แรงบิดสูงสุด 420 นิวตันเมตร มาพร้อมแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนแรงดันไฟ 345 โวลต์ ความจุ 57.5 กิโลวัตต์อาวสำหรับรุ่น Long Range All Wheel Drive จะมาพร้อมมอเตอร์ไฟฟ้า 2 ตัวที่ล้อคู่หน้าและล้อคู่หลัง ให้กำลังสูงสุดที่ 441 แรงม้า แรงบิดสูงสุดที่ 493 นิวตันเมตร มาพร้อมแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนแรงดันไฟ 355 โวลต์ ความจุ 75 กิโลวัตต์อาวข้อ 6 การชาร์จไฟ เจ้า Tesla Model Y Refresh นั้นรองรับการชาร์จไฟทั้ง 2 รูปแบบ โดยในรุ่น Rear Wheel Drive รองรับการชาร์จกระแสสลับ AC สูงสุดที่ 7.6 กิโลวัตต์ และรองรับการชาร์จกระแสตรง DC Fast Charge สูงสุดที่ 175 กิโลวัตต์ ชาร์จ 15 นาทีได้ระยะทางวิ่งเพิ่มขึ้น 229 กิโลเมตร และสำหรับรุ่น Long Range All Wheel Drive รองรับการชาร์จกระแสสลับ AC สูงสุดที่ 11.5 กิโลวัตต์ และรองรับการชาร์จกระแสตรง DC Fast Charge สูงสุดที่ 250 กิโลวัตต์ ชาร์จ 15 นาทีได้ระยะทางวิ่งเพิ่มขึ้น 266 กิโลเมตร ข้อ 7 สมรรถนะ เจ้า Tesla Model Y Refresh ตัว Rear Wheel Drive สามารถทำอัตราเร่ง 0-100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ใน 5.9 วินาที และ Top Speed จะถูกล็อกไว้ที่ 201 กิโลเมตรต่อชั่วโมง โดยจะสามารถวิ่งได้ไกล 466 กิโลเมตรต่อการชาร์จเต็ม 1 ครั้งตามมาตรฐาน WLTP และในส่วนของรุ่น Long Range All Wheel Drive จะสามารถทำอัตราเร่ง 0-100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ใน 4.3 วินาที และ Top Speed จะถูกล็อกไว้ที่ 201 กิโลเมตรต่อชั่วโมง โดยจะสามารถวิ่งได้ไกล 551 กิโลเมตรต่อการชาร์จเต็ม 1 ครั้งตามมาตรฐาน WLTP ข้อ 8 ทุกสีไม่ต้องจ่ายเงินเพิ่ม มาคราวนี้เทสลาใจป้ำนะครับ โดยทุกสีทั้งภายนอกและภายในสามารถเลือกได้ตามใจชอบเลย โดยไม่ต้องจ่ายเงินเพิ่มนะครับ โดยภายนอกจะมีให้เลือกทั้งหมด 5 สีด้วยกัน คือสีขาว Pearl White Multicoat สีเทา Stealth Grey สีเงิน Quicksilver สีแดง Ultra Red และสีใหม่คือสีฟ้า Glacier Blue นะครับ ในส่วนของภายในก็จะมีให้เลือกทั้งหมด 2 สีนะครับ คือสีขาวและสีดำนั่นเองนะฮะ โดยออปชันของเจ้า Model Y Refresh ที่ต้องจ่ายเงินเพิ่มจะมีทั้งหมดแค่ 3 อย่างด้วยกันนะฮะ คือ Autopilot EAP ราคาอยู่ที่ 122,000 บาท ระบบขับขี่อัตโนมัติเต็มรูปแบบ FSD ราคาอยู่ที่ 244,000 บาท และล้อ Helix 2.0 ขนาด 20 นิ้ว ราคา 80,000 บาทนะครับ ข้อ 9 การรับประกัน Tesla Model Y Refresh ทุกรุ่นจะมาพร้อมการรับประกันดังนี้ครับ รับประกันคุณภาพตัวรถ warranty 4 ปีหรือ 80,000 กิโลเมตร รับประกันแบตเตอรี่และชุดขับเคลื่อน 8 ปีหรือ 160,000 กิโลเมตรในรุ่น Rear Wheel Drive รับประกันแบตเตอรี่และชุดขับเคลื่อน 8 ปีหรือ 192,000 กิโลเมตรในรุ่น Long Range All Wheel Drive ข้อ 10 ราคา สำหรับตอนนี้นะครับ Tesla Model Y Refresh ได้เปิดตัวมา 2 รุ่นด้วยกันคือ Tesla Model Y Refresh Rear Wheel Drive Launch Series ราคาอยู่ที่ 1,769,000 บาท และ Tesla Model Y Refresh Long Range All Wheel Drive Launch Series ราคาอยู่ที่ 269,000 บาทนะครับ และนี่ก็คือ 10 ข้อที่คุณต้องรู้เกี่ยวกับเจ้า Tesla Model Y Refresh โฉมปี 2025 Code Name Juniper รุ่น Launch Series นะครับ ถ้าใครที่สนใจเจ้ารถคันนี้อยู่ก็สามารถจับจองได้แล้ววันนี้ที่เว็บไซต์ Tesla Thailand นะครับ โดยตัวรถจะพร้อมส่งมอบเดือนพฤษภาคมปี 2025 นี้นะครับ โอเคครับ คลิปวันนี้คร่าวๆประมาณนี้ครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็ต้องรอติดตามชมกันต่อไปครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ